ขั้นตอนการเข้ากรอกข้อมูล ระบบบริหารงานพัสดุและทรัพย์สิน เพื่อพิมพ์รายงานการขอซื้อและจ้าง ก่อนเข้าสู่ระบบต้องกรอกลิงก์ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปดสองจุดสองหนึ่งแปดจุดหนึ่งสอง ทับ พี เอ เอ็ม เค เค เอ็น ค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าระบบให้ทุกท่านลงชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านส่วนบุคคลค่ะ จากนั้นคลิกไปที่ซื้อจ้างพัสดุ และคลิกมาที่บันทึกขอจัดซื้อจัดจ้างซ่อมค่ะ มาคลิกที่เพิ่มข้อมูลใหม่ค่ะ ก็จะปรากฏหน้าแบบนี้ขึ้นมานะคะ ประเภทรายการนะคะ ถ้าเป็นการซื้อก็คลิกที่ซื้อ แต่ถ้าเป็นการจ้างเหมาก็เลือกที่จ้างค่ะ รายการซื้อจ้างนะคะ ถ้าเป็นวัสดุก็เลือกที่วัสดุ ถ้าเป็นครุภัณฑ์ก็เลือกที่ครุภัณฑ์ค่ะ หน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะ เลือกว่าเป็นของกลุ่มงานใดหรือกลุ่มสาระการเรียนรู้ใดค่ะ จากนั้นไปคลิกที่เลือกค่ะ กำหนดใช้งานภายใน เจ็ด วันนะคะ วันที่ตรวจรับนะคะ จะเป็นวันที่ตามใบเสร็จหรือบิลเงินสดค่ะ การจ่ายเงินนะคะ ก็ให้เลือกตามจริงที่เราได้จ่ายไปค่ะ ส่วนวันที่ขอซื้อและวันที่สั่งซื้อนะคะ จะเป็นวันเดียวกันค่ะ โดยให้ลงวันที่ก่อนหน้าวันที่ในใบเสร็จหรือบิลเงินสดประมาณ สามถึงสี่ วันค่ะ ซึ่งจะต้องตรงกับวันทำการค่ะ ต่อไปจัดซื้อโดยนะคะ ให้เลือกประเภทของเงินอุดหนุนค่ะ โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นโครงการกิจกรรมนะคะ เราก็จะเลือกที่เงินอุดหนุนค่ะ แต่ในส่วนนี้นะคะ เป็นของงาน ไอ ซี ที นะคะ ใช้จ่ายของเงินบกสนะคะ จึงคลิกตรงที่เงินบกสค่ะ ส่วนวิธีการขอซื้อนะคะ ก็จะคลิกตรงที่เฉพาะเจาะจงค่ะ เหตุผลนะคะที่ใช้ในการจัดกิจกรรมนะคะ ก็พิมพ์รายละเอียดลงไปเลยค่ะ อาจจะต้องดูเล่มโครงการประกอบนะคะ หรือเล่มแผนการและงบประมาณประจำปีประกอบค่ะ รายละเอียดนะคะ ต้องพิมพ์ให้ครบทุกช่องนะคะ ว่าเป็นโครงการกิจกรรมอะไรค่ะ ผู้ตรวจรับนะคะ ถ้าจำนวนเงินน้อยกว่า หนึ่งหมื่น นะคะ ผู้ตรวจรับ หนึ่ง ท่านค่ะ แต่ถ้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ผู้ตรวจรับ สาม ท่านค่ะ จัดซื้อจากพิมพ์ชื่อบริษัทลงไปค่ะ และคลิกที่เพิ่มค่ะ รายละเอียดใบเสร็จนะคะ คลิกบริษัทค่ะ สถานะนะคะ ให้เลือกประเภทของใบเสร็จค่ะ และคลิกค่ะ พิมพ์รายละเอียดเลขที่เล่มที่ให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นลงวันที่ในใบเสร็จค่ะ และคลิกที่เพิ่มค่ะ รายการซื้อจ้างซ่อมนะคะ เลือกบริษัทค่ะ ซึ่งจะขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ รหัสพัสดุ ชื่อพัสดุนะคะ คลิกที่วงกลมสีเขียวลูกศรค่ะ พิมพ์ชื่อพัสดุลงไปค่ะ จากนั้นคลิกเลือกค่ะ กรณีที่ไม่มีนะคะ สามารถแจ้งที่เจ้าหน้าที่พัสดุได้ค่ะ เลือกจำนวนนะคะ และหน่วยค่ะ พิมพ์ราคาลงไปค่ะ คลิกเพิ่มค่ะ ถ้าใบเสร็จมีมากกว่าหนึ่งรายการนะคะ ไปคลิกที่วงกลมสีเขียวลูกศร และพิมพ์ค้นหาเช่นเดิมค่ะ กดเลือกค่ะ พิมพ์รายการจำนวนหน่วย หน่วยและราคาค่ะ กดเพิ่มค่ะ สำหรับในกรณีที่มี แวต หรือภาษี ให้พิมพ์คำว่า แวต ลงไปในช่องค้นหา เมื่อคลิกจะปรากฏคำว่า แวต นอกและ แวต ใน แวต ในคือราคาที่รวมอยู่ในราคาสุทธิแล้ว แต่ แวต นอกคือราคาที่แยกออกมาจากราคาสุทธิค่ะ ซึ่งระบบนะคะจะคำนวณมาให้เรียบร้อยค่ะ เราไม่ต้องพิมพ์ราคาลงไปค่ะ เมื่อพิมพ์ทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ กดบันทึกค่ะ จากนั้นนะคะ มาหน้านี้เราไปที่ตรวจรับค่ะ พิมพ์ชื่อผู้เบิกและผู้รับของนะคะ ซึ่งจะเป็นคนละคนกับผู้ตรวจรับในหน้าระบบเมื่อสักครู่ที่เราพิมพ์ไปค่ะ กดบันทึกค่ะ จากนั้นนะคะ มาคลิกที่พิมพ์ที่เป็นรูปเครื่องพิมพ์ค่ะ จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมาให้เราเลือกรายงานนะคะ เราคลิกที่รายงานแบบรวมชุดเบิกขอซื้อค่ะ แต่ถ้าเป็นการจ้างนะคะ ก็จะเลือกรายงานแบบรวมชุดเบิกขอจ้างค่ะ รอสักครู่ค่ะ จากนั้นมาคลิกที่รูปไฟล์นะคะ เลือกเป็นไฟล์ Word ค่ะ เปิดหน้าไฟล์ Word มาแล้วนะคะ ให้พิมพ์หน้าที่เราต้องการตามนี้เลยค่ะ เมื่อพิมพ์เอกสารออกมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้เซ็นชื่อ และดำเนินการส่งที่งานพัสดุค่ะ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เจ้าหน้าที่พัสดุหรืองานพัสดุค่ะ